ข้าวพักกินข้าว
อ๋อจะพักกินข้าวด้วยกัน
เอออิ่มแล้ว
ใครเขาสนใจขนาดนั้นซ้อหาภาพอยากว่าอย่างแล้วแล้วไอ้วิเวกอยากได้รูปใคร แล้วเขาก็ไปเอารูปภาพนิ่งพี่อุ้มมากัน
ออกการเอาเสียไปกูล่าจะไปด้วย พี่นุ
กันลงกันกันเนี่ยเนาะ
ก็ไปนะ
จะไปละ
แม่ฟ้าหลวง
เบนกระ
ปีหนึ่ง อู้เป็นร้อยสองร้อยนะ
เอาเลยนะ อ่า
ยังยังตีน้ำขึ้นเนาะน้ำขึ้นตีเดือน พฤษภามิถุนานี่ ตีอันห่างเกาะนี่นะโอ้ตัวใหญ่ ตัว สาวกว่าโลก็ได้เป็นสามสิบ
อันอัน ช่วงเดียว
ถ้าว่าช่วงตีปลากระเบนมีมันมีนักนี่ช่วงน้ำกำลังจะลด น้ำขึ้นถึงขีดสุดแล้วแล้วเริ่มลดลงมาอีกนะ ปลากระเบนมันจะ เซาะกินตีอัน ตีตะฟังมันโปดนะ หน้าหนาวใกล้หนาวจะอี มัน มันมีคกมันน้อยเนาะมันมันมีตีอยู่มันน้อยมันเข้าคกใหญ่ๆอ่ะ
เจ๊คือมือจับ ส่วนมาก
ตั้งผมนี่มันจะใจตะไคร่ ไข่ไนล่อนครับเอ็นเนี่ย ของผมส่วนมากจะเป็นเขาบ้านผมห้องตรง
ตรง
ครับ ใส่ตะตีน้ำวน ไอ้ ไข่ไปถึงสิบวะอย่างมันนั้น มันตั้งเฮามันบ่มีเวิ้งน้ำบ่เวิ้งเนาะมันน้ำมันไหลผ่านอย่างเดียว ถ้าถ้าเขตอนุรักษ์นี่แต่ป่าก็นักอยู่นะ เอาอาหารไปปล่อยอย่างอีนี่ ขึ้นมาทุกรั่ว แต่เขตจากที่อนุรักษ์นี่แต่ สักห้าเมตรหกเมตรนี่ล่องออกไปนอกแล้วก็ล่องไปถึงพุ่นสุดนู่นนะ นัก แต่นอกจากว่ามันจะออกไปหาเกาะหาอย่างเนี่ยทุกตะไคร่ก็ สุดแล้วแต่มันเด้อนั่นน่ะ
และไอ้พันธิว่าถ้าทุกบ้านทำแบบนี้คิดว่าน่าจะดีกว่า
มีมีดี ปลาก็จะนักเลย
การหาปลาก็จะง่าย